ดีนะคะนักเรียน วันนี้ครูจะมาอธิบายวิธีการใช้งานอีเมลในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเข้ามาที่ Play Store นะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า G Suite ตัวนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนหาแอปที่ชื่อว่า ตัวนี้นะคะ Google App Device ตัวนี้นะคะ กดเข้ามา เมื่อเข้ามาแล้วให้นักเรียนทำการติดตั้งแอปนะคะ ติดตั้งแอปแล้วให้นักเรียนรอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เราจะเปิดแอปขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้อีเมลจากแอปตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว ในหน้าโทรศัพท์ของแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนครูนะคะ ให้หนูหา คำว่าเพิ่มบัญชีตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกหน้าจอ จากนั้นให้นักเรียนใส่อีเมลที่ เป็นอีเมลของโรงเรียนจอมนะคะ กดเสร็จแล้วกดถัดไปนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่รหัสผ่านนะคะ นักเรียนก็ป้อนรหัสผ่านอีเมล ของนักเรียนลงไปได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ มือถือจะแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาก็ตามนะคะ ให้นักเรียนกด ทำตามขั้นตอนที่มือถือแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ
พอดีข้าทำงานบนเรือเดี๋ยวน้ำขึ้นก็ออกแล้วเรืองั้นเหรอในกระเป๋ามีอะไร เจ้าน่าจะอายุพอดีอยู่นะ ไหนขอดูตราหน่อย
อันนี้นะคะ ตรงโปรไฟล์งาน บางเครื่องก็จะให้เราเลือกว่าเราจะสร้างโปรไฟล์งานหรือเปล่า ถ้ากดสร้างโปรไฟล์งานนะคะ มันจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ ในการทำงานหรือว่าในการลงชื่อเข้าใช้ ของบางเครื่องก็จะมีติ๊กถูกกับไม่มีนะคะ ถ้ามีให้ติ๊กถูก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเราจะเลือกว่าเราไม่ต้องการโปรไฟล์งานนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะ ของบางคนก็จะเปิด อาจจะขึ้นเป็นเปิดการใช้งานนะคะ แต่ของครูจะขึ้นว่าทำงานนะคะ ก็กดทำงานได้เลย
ทำไมถึงต้องขังพวกเขาแบบนั้น
บังคับใช้นะคะ
เอาไว้เวลาเจอกษัตริย์ ก็ลองถามพระองค์สิ
อันนี้นะคะ ก็เลือก ถัดไปนะคะ อีกรอบหนึ่ง อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะคะ พอได้แล้วให้หนูย้อนกลับมาที่โปรแกรม Classroom นะคะ จากนั้นกดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน แล้วก็เลือกบัญชีนะคะ เลือกบัญชีที่เป็นบัญชีอีเมลโรงเรียนนะคะ แล้วกดตกลง น่าจะได้แล้วนะคะ คือของบางคนถ้าสมมติว่าหนูเอาอีเมลส่วนตัวเข้าใช้นะคะ ให้หนูมากด3ขีดตรงนี้ค่ะ แล้ว เลือกตรงนี้นะคะ แล้วลงชื่อเข้าใช้เป็นอีเมลโรงเรียนนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าคนไหนมีปัญหานะคะ สามารถขึ้นมาที่ห้องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยแก้ไขให้นะคะ ขอบคุณค่ะ